ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะมาพบกันอีกครั้งในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้จะเป็นการพยากรณ์เรื่องดาวเสาร์ยกย้ายราศีว่าจะส่งผลกระทบอย่างไร ทีมงานตาณฑวะก็ได้พยากรณ์สำหรับทั้ง 12 ลัคนาราศีนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่2สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกุมค่ะ
ดาวเสาร์จะยกย้ายราศีจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 1 มีนาคม 2566 เวลา 7:39 น.ถ้าเราลองนึกย้อนกลับไป 2 ปีครึ่ง ดาวเสาร์ในราศีมังกรนั้นเป็นภพกรรมะของลัคนาดวงเมือง ทำให้คนไทยส่วนใหญ่ต้องทำงานอย่างทุกข์ยากเหน็ดเหนื่อย มีความเครียดในเรื่องงาน ต้องใช้ความอดทนเพื่อให้การงานผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ เมื่อดาวเสาร์ยกย้ายราศีก็จะเข้ามาที่ภพลาภะของลัคนาดวงเมือง โยกถึงดาวอาทิตย์ในดวงเดิม ทำให้ได้คู่ธาตุไฟ 17 เกิดเป็นความสำเร็จอันสูงส่งของชาติบ้านเมือง เกี่ยวกับวิทยาการขั้นสูงด้วย ประกอบกับดาวราหูจรในราศีเมษช่วงวันที่ 1 มีนาคมถึง 17 ตุลาคม ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องฟืนไฟ ระบบไฟฟ้าที่เก่าหรือชำรุดอาจจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ได้ง่ายๆ
สำหรับคนราศีกุม 2 ปีครึ่งที่ผ่านมาดาวเสาร์จรเข้าภพวินาศะนับตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2563 ทำให้ชีวิตของคนราศีกุมสบายกายสบายใจไม่ต้องประสบกับความเหน็ดเหนื่อยไม่มีความทุกข์ไม่เจอเรื่องยากไม่ต้องคอยระแวดระวังไม่ต้องใช้ความอดทนสักเท่าไหร่เมื่อดาวเสาร์ยกย้ายราศีทำให้ความเหนื่อยความทุกข์ปรากฏขึ้นและจะได้เริ่มบทใหม่ตามภพใหม่ที่ดาวเสาร์จรยกเข้าไปในวันที่ 1 มีนาคม 2566 นั่นเอง
เมื่อพิจารณาตำแหน่งและทำเนียบของดาว จะเห็นได้ว่าราศีกุมเป็นเรือนเกษตรของดาวเสาร์และดาวราหู เมื่อดาวเสาร์จรมาเข้าราศีกุมจะได้ตำแหน่งเกษตรบดี แสดงถึงความมั่นคง
สำหรับคนที่มีลัคนาราศีกุม ดาวเสาร์จรเข้าภพตนุหรือทับลัคนา ทำนายว่าเจ้าชะตาจะมีความทุกข์รู้สึกเครียดหรือมีความหวาดระแวงต้องคอยระแวดระวังอยู่เสมอหรือชีวิตในช่วงนี้รู้สึกไว้วางใจใครไม่ค่อยได้หรือทำนายได้ว่าเจ้าชะตาพบกับความยากลำบากทำสิ่งใดก็ต้องเหนื่อยยากกว่าแต่ก่อนเมื่อดาวเสาร์ได้ทำเนียบดีคือเป็นเกษตรจึงทำนายว่าความยากลำบากหรืออุปสรรคที่ผ่านเข้ามานั้นจะเป็นบทเรียนที่สอนใจเราไปอีกนานแล้วก็จะเป็นสิ่งที่สร้างความมั่นคงให้กับเราต่อไปแต่คนราศีกุมก็อย่าเพิ่งใจเสียเพราะในรอบนี้ที่เสาทับลัคนาราศีกุมดาวเสาร์เดินวิปริตเป็นส่วนใหญ่ความทุกข์ร้ายกลับกลายเป็นดีแถมยังมีดาวคู่มิตรโยกใส่ทำให้เกิดเรื่องยิ่งใหญ่เรื่องดีๆเกิดขึ้นอีกด้วยถึงจะเครียดแต่ก็นับว่าคุ้มค่าทีเดียว
เมื่อได้ดูตำแหน่งและทำเนียบของดาวกันแล้ว เราก็จะพิจารณาการโคจรของดาวเสาร์ทีมงานได้สรุปมาเป็นปฏิทินการโคจรของดาวเสาร์ในราศีกุมก็คือช่วงปี 66 ถึงปี 69 เพื่อให้เรานั้นดูการโคจรได้ง่ายๆตามปฏิทินตารางดังนี้นะครับจุดสตาร์ทคือจุดที่ดาวเสาร์ยกเข้ามาสู่ราศีกุมแถบสีที่แสดงในปฏิทินแทนการเดินวิปริตของดาวเสาร์สีเขียวคือตอนที่ดาวเสาร์โคจรเสริฐสีชมพูคือตอนที่ดาวเสาร์โคจรพักสีเหลืองคือตอนที่ดาวเสาร์โคจรมนส่วนช่วงที่ไม่มีแถบสีคือช่วงที่ดาวเสาร์โคจรปกติและจุด the end เนี่ยคือจุดที่ดาวเสาร์ยกออกจากราศีกุมนะครับ จากการโคจรเสริฐของดาวเสาร์ในราศีกุมจะเห็นได้ว่าในช่วงเดือนมกรากุมภามีนาเมษา 1-4 ช่วงต้นๆของทุกปีตั้งแต่ปี 66 ถึงปี 69 เป็นช่วงที่ดาวเสาร์โคจรเสริฐนะครับ
สำหรับชาวราศีกุมความทุกข์ความเครียดความเหนื่อยยากความกลุ้มอกกลุ้มใจในช่วงต้นปี 2566 ถึง 69 นั้นเราเป็นทุกข์อยู่ไม่นานความเครียดเกิดขึ้นแป๊บเดียวก็หาย
จากการโคจรมนของดาวเสาร์ในราศีกุมมันจะปรากฏขึ้นในช่วงเดือนมิถุนาถึงพฤศจิกาเป็นช่วงกลางถึงปลายๆของทุกปีตั้งแต่ปี 66 ถึงปี 68
สำหรับชาวราศีกุมดาวเสาร์มนก็ทายกลับเลยค่ะทายว่าเราไม่ทุกข์ไม่เครียดไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องกลุ้มอกกลุ้มใจในช่วงกลางถึงปลายปี 2566 ถึง 2568
จากการพิจารณาแพทเทิร์นการเดินพักของดาวเสาร์ในราศีกุมก็จะเกิดขึ้นปีละ2ครั้งเป็นช่วงสั้นๆช่วงละประมาณ15วันตอนกลางปีและปลายปีก่อนและหลังช่วงที่เดินมนนั่นเอง
สำหรับชาวราศีกุมทำนายว่าเราจะมีความทุกข์ความเครียดพบกับความเหนื่อยยากอย่างแรงเป็นช่วงเวลาสั้นๆปีละ2ครั้งตอนกลางปีและตอนปลายปีครั้งละ15วันแล้วก็จะดีขึ้น
สำหรับช่วงเวลาที่ไม่มีแถบสีจะเป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เดินปกติ
คนราศีกุมก็จะมีความทุกข์ความเครียดชีวิตลำบากยากมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา
รวมระยะเวลาที่เหลือประมาณ12เดือน ดูปฏิทินกันแล้วเราก็นำความทุกข์จากดาวเสาร์เนี่ยมาพลอตเป็นกราฟมาดูอนุภาพความโทษทุกข์ของดาวเสาร์ว่าเป็นอย่างไรกันก็มีช่วง happy ช่วงกราฟสีเขียวเป็นช่วงที่เราจะไม่เจอความทุกข์เพราะว่าดาวเสาร์มนรองลงมาเป็นช่วงสบายๆช่วงกราฟสีฟ้าเป็นช่วงที่ความทุกข์เกิดขึ้นแป๊บๆก็หายเพราะดาวเสาร์เสิร์ชอยู่ต่อมาคือช่วงเครียดช่วงกราฟสีส้มดาวเสาร์เดินปกติความทุกข์มาในระดับหนึ่งและช่วง peak คือช่วงที่กราฟสีแดงเป็นช่วงที่ดาวเสาร์พักเป็น spike แคบๆนะครับก็แบ่งชัดเจนต้นปีกลางปีถึงปลายปีช่วงเดือนมิถุนาเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาช่วงนี้เป็นจุดเปลี่ยนในการโคจรของดาวเสาร์นะครับ
ช่วงวันที่ 1 มีนาคมถึง 19 เมษายน ปี 66 นับเป็นเวลา 1 เดือน 19 วัน สำหรับราศีกุม เสาร์และราหูจรเข้าภพตนุสหัชชะ ก็ทำนายว่ามีความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในเรื่องตนเองกับเพื่อนๆหรือพี่น้อง หรือว่าเรากับเพื่อนเนี่ยร่วมมือกันทำในสิ่งยิ่งใหญ่ หรือทำนายว่ามีเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ช่วงวันที่ 19 เมษายนถึง 16 ตุลาปี 66 เป็นเวลาเกือบ 6 เดือน สำหรับราศีกุม นรเกณฑ์ฝ่ายมืดจรเข้าภพสหัชชะตนุ ทำนายว่าเรากับเพื่อนร่วมมือกัน แล้วจะมีอิทธิพลเหนือคนรอบข้าง หรือโชติช่วงชัชวาลดีในเรื่องเงินเงินทองทอง หรือว่าเรากับเพื่อนๆรวมตัวกันแล้วมีอำนาจวาสนาสูงกว่าผู้อื่น หรือถ้าเรากับเพื่อนเนี่ยไปร่วมมือกัน ก็จะเป็นที่ยอมรับในระดับท้องถิ่นที่แวดล้อมรอบตัวเรา ช่วงวันที่ 24 ตุลาคม ถึง 7 พฤศจิกายน 2566 นับเป็นเวลา 15 วัน สำหรับชาวราศีกุมเนี่ยเสาร์พฤหัสจรเข้าภพกระดุมพระพันธุ ทำนายได้ว่ามีความยากลำบากเกิดขึ้นในเรื่องตัวเราและเพื่อนๆพี่น้อง หรือเรากับเพื่อนๆเนี่ยมีเรื่องที่ต้องใช้ทั้งความรู้และความอดทน หรือว่าเรากับเพื่อนเนี่ยต้องไปช่วยกันแก้ไขปัญหาความยากลำบาก ช่วงวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ถึง 23 สิงหาคม 2568 นับเป็นเวลา 3 เดือน 4 วัน ดาวเสาร์เนี่ยมนข้ามราศีสำหรับคนราศีกุม ดาวคู่มฤตยูเสาร์จรเข้าภพกระดุมพระพันธุทำนายว่าเรื่องเงินทองทรัพย์สินที่เกี่ยวกับบ้านและที่อยู่อาศัยในช่วงนี้ ให้เราอยู่เฉยๆแล้วจะดีเอง อย่าไปดิ้นรนอะไรมากมาย เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำไปแล้วจึงดี หรือว่าสิ่งที่เราขนขวายพยายามในเรื่องเงินเงินทองทอง เราไม่ต้องดิ้นรนเสียจะดีกว่า ทำตามที่เขาบอกไปแล้วก็จะดีเอง ช่วงวันที่ 23 สิงหาคม 2568 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 ประมาณ 5 เดือน 20 วัน สำหรับชาวราศีกุม เสาร์และราหูจรเข้าภพตนุนะคะ ร่วมราศีเลย ทำนายว่าเราจะได้ทำในเรื่องที่ยิ่งใหญ่ หรือว่าจะมีความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับตัวเราลักษณะความยิ่งใหญ่ของเสาราหูเนี่ยเป็นความยิ่งใหญ่อลังการที่ต้องสร้างต้องทำด้วยตัวเอง และต้องมีความใจกล้าใจถึงจึงจะได้
นั่นคือคำพยากรณ์สำหรับดาวเสาร์ในราศีกุม 2 ปีเศษ นับจากที่ดาวเสาร์ยกก็พอสังเขปกันเพียงเท่านี้นะครับ ถึงแม้ดาวเสาร์จะเป็นดาวเคราะห์แห่งโทษแห่งทุกข์แต่ก็มีคุณประโยชน์กับเรา เพราะดาวเสาร์เข้ามาในภพใดจะสะท้อนให้เราเห็นความจริง เห็นสัจธรรมในเรื่องนั้น ช่วยให้เราไม่ติดอยู่ในภาพมายาและสิ่งหลอกลวง ดาวเสาร์มีข้อดีในแง่ของความอดทนและรอบคอบ ทีมงานตาณฑวะก็หวังว่าดาวเสาร์ยกย้ายราศีในครั้งนี้ คงไม่ทำให้แฟนรายการต้องทนทุกข์กันมากจนเกินไป ถ้าเกิดมีความทุกข์ขึ้นมาก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ และได้เรียนรู้และแข็งแกร่งมากขึ้นจากประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ